เขาเพิ่งมา เขาก็เพิ่งมาหลายรอบเหมือนกันค่ะ แบบว่ามาแล้วก็หลุด แล้วก็มาแล้วก็หลุด สามรอบที่สามแล้วเนี่ย เตงเพิ่งมาก็ ก็จะทันทุกอย่างค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ทะเลาะกับเน็ตก็ไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ไม่เปิดแอร์ไม่ร้อนหรอคะ ไม่เปิดค่ะ เพราะว่าประหยัดค่ะ จะเปิดแอร์เฉพาะตอนที่หมาร้อนเท่านั้นค่ะ ถ้าหมาไม่ร้อนเราจะไม่เปิดแอร์ แอร์ซื้อมาไว้เพื่อเปิดให้หมาเท่านั้น <laughs> ถ้าถ้าเปิดให้คนจะเปลืองไฟค่ะ จะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่าไฟเยอะ แต่ถ้าหมารู้สึกร้อนเนี่ยจะเปิดได้โดยไม่รู้สึกผิด <laughs> อันนี้ก็คือพูดประชดแม่อยู่ <laughs> ไม่เปิดไม่ร้อนค่ะ ปกติแบบไม่ได้อยู่แอร์ข้างล่างเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ร้อนนะเอาจริงๆหมาคือผู้รับมรดก <laughs> ไม่มีมรดก มีบ้านพร้อมหนี้สิน เธอน้อยใจเปล่าเลย หนูดูเป็นคนแบบนั้นเหรอคะ หนูไม่ได้น้อยใจเลยนะ ใครจะมาน้อยใจหมาไม่ใช่เรื่องเปล่า แม่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมพี่เนย แม่อยู่ข้างนอกค่ะ ไม่รู้ทำอะไร เมจิไปไหน เมจินอน เมจินอนอยู่ โมจิก็นอน นอนตากพัดลม แล้วตอนนี้พัดลมก็คือไม่ได้หันมาทางหนูนะคะ พัดลมก็คือหันไปทางหมา <laughs> ก็คือ เป็นลูกรักของบ้านที่แท้ทรู หมาเป็นลูกรักไม่ใช่น้องเนย ไม่ แต่ว่าปากก็บอกว่าไม่ แต่ว่าที่จริงในใจก็คิดแบบนั้นแหละค่ะว่า ใช่ เขา <laughs> โลกปกไลฟ์หน้าเนยอย่างดึง อ๋อเป็นคนเฟียดเฟียด มาพี่เปิดแอร์ให้ แหม ทำไมพูด ต้องมาพูดเลย ปากหวาน ปากหวานนะอ่ะนะตอนอยู่ข้างบนอารมณ์ดี พอมันได้เปลี่ยนเน็ตไลฟ์บ่อยๆ มันเริ่ม เริ่ม เริ่มไม่อารมณ์ดีแล้วค่ะ <laughs> เริ่มหงุดหงิดแล้ว ใช่ไหม เลยแบบ ขัดอารมณ์จริงเลยเน็ตเนี่ย